อู้เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง ออกเป็นหมู่อยู่ครับหมู่เนี่ย เป็นเงาอยู่ครับจ้ะ เห็ดผึ้งเหลืองครับพี่น้อง โอ้ยอยู่นี่สามดอกครับ เก็บนั้นบ่เห็นตัวนะ มันกล้วยไม้ งามครับ สวัสดีครับผมมาผมมาปอนี่คือเก่าแล้วครับทั้งช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าครับมาหาเลาะ เห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับว่าเฮาสิมานให้ยังมื้อนี้ไปครับ หมู่แรกของเฮา เอาได้บ่เนี่ย ยังแข็งอยู่ครับ เห็ดผึ้งสาด เห็ดผึ้งฝ่ายพี่น้อง สองดอกตูมกำลัง เป็นตะแกรงแสบๆเลยนะ เห็ดผึ้งนกยุงครับ ก็ครับ เห็ดผึ้งเขาครับ เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งหวานครับ แกงย่างหวานเลยครับเนี่ย อีกดอกหนึงครับผึ้งหวาน อู้เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง ออกเป็นหมู่อยู่ครับหมู่เนี่ย เป็นเงาอยู่ครับจ้ะ บ่ทันไงครับกำลังแกงแซ่บนี่แหละครับ ย่างหวานแหละครับเห็ดผึ้งเน่าเนี่ยไปแกง เหนียวดอกดอกครับซุ้มนี่จงไหวลังหามใหญ่ อยู่นี่อีกสามดอกครับ โอ้ขาไหม เห็ดผึ้งซาดครับ บานเป็นสีแตกๆเลยครับพี่น้อง ขนาดฝนตกอยู่ด้วยนี่ครับ แต่ว่าก็ยังแกงแซ่บอยู่ครับ เอ้าพี่น้อง มาพ้อเห็ดละโงกแล้วครับ บ่แม่นสิออกอยู่บ่ครับโคกเนี่ย แต่บ่ทันเป็นหมู่คือเก่าหรอครับ สองจุ่มงามเลยนี่ นี่ครับ โอ้ย อยู่นี่สามดอกครับ แบบนั้นบ่เห็นตัวนะ หมู่เดียวกันนั่นแหละครับ บ่แม่นมันสิออกอีหลีบ่โคกนี่ โอ้ ส่งคือแล้วพี่น้อง ผึ้งซาดดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ โอ้ ดอกทองเหลืองจ่อยเลยพี่น้องเลย อยู่นี่ครับพี่น้อง อยู่กลางกอหญ้าเลย เห็ดผึ้งซาดครับ ตุ่มงามเลย เห็ดผึ้งเหลืองครับ อยู่นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ผึ้งเหลืองพี่น้อง โอ้ เน่าครับ เสียดายเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ก็เน่าครับ ดอกนี้เป็นได โอ้ ดอกนี้ได้อยู่ครับ โอ้ นี่ก็เน่าแล้วพี่น้อง โอ้ เปียกห้อยมันเน่า โอ้ เสียดายมาพ้อกันสาโพดครับ หลายดอกเลยเนี่ย เห็ดหมู่เนี่ย โอ้ นี่ดอกนี้บักใหญ่เลยครับ โอ้ ดอกนี้ได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่เลย นี่ตุ่มหนึ่งพี่น้อง เน่า เห็ดผึ้งซาดดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งเหลืองพี่น้อง หมานเห็ดผึ้งครับมื้อนี้ ผึ้งซาดครับ อยู่นี่อีกสองดอกครับ ผึ่งเหลืองดอกหนึงครับ โอ้เห็ดผึ่งมูนี่หลายดอกครับพี่น้อง โอ้ดอกนี้สวยเลยครับใหญ่พร้อม อีกดอกหนึงครับผึ่งเหลือง อีกดอกหนึงครับ นี่อีกดอกหนึงครับ เห็ดผึ่งสาดดอกหนึงพี่น้อง ผึ่งเหลืองอีกพี่น้อง โอ้เน่าดอกหนึงครับ ได้สองดอก แต่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอย่างงามเลยครับ เก็บเห็ดไปน้ำเบิ่งบรรยากาศไปน้ำ ครับเบิ่งปุ่นเบิ่งปุ่น งามพี่น้องธรรมชาติบ้านเฮา พี่น้องเบิ่งกล้วยไม้ งามครับ เห็ดก้อพี่น้อง นี่คืออีกดอกนึงครับ ดอกนี้ยังไงเลยครับ เน่าหลายครับ ผมเนี่ย ก้อยตูมหนึ่ง ผึ่งสาดครับ เห็ดผึ่งครับ เห็ดละโงกไข่หนึ่งครับ เห็ดผึ่งขาแข็งครับ เห็ดผึ่งขาแข็งอีกดอกหนึงครับ อีกสองจีนิดหน่อยครับ เห็ดผึ่งสองจูมครับ เห็ดผึ่งฝ่ายครับ สองดอกยังกันช่องร่องเลยพี่น้อง อีกจูมหนึ่งครับ เห็ดผึ่งขาแข็งพี่น้อง ผึ้งขาแข็งครับ เอาละครับผมก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดของเฮามื้อนี้นะครับเนาะหมานอยู่ครับ ส่วนมากที่หมานเป็นเห็ดผึ่งครับพี่น้อง เห็ดผึ่ง นะครับผึ่งเหลืองเนี่ย ผึ่งฝ้าย แล้วก็จะเป็น เห็ดก้อเนี่ยเฮากับได้บ่กี่ดอกหรอกครับ มื้อนี้เฮาก็ เปลี่ยนโคกใหม่ครับเห็ดผึ่งกับเปลี่ยนชนิด ครับจังใดก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ